สวัสดี
สวัสดี อย่าดัง
Socialcam
อย่าดัง
อายคนไหมนะ
ตอนนี้ก็อยู่ที่แดน่าอยู่ที่ตู้เพลงแล้วจ้ะ ตอนแรกจะไปดูหนังจ้า คน
อืมเหมือนพม่าพเลต
เหมือนไม่ใช่เหมือนมาเดินขบวนกันอะคิดดู เพลียเลยก็เลยมาร้องเพลงสองคน
อ้าวพาเลทอยู่บนพญานาคพระเจ้าช่วยกล้วยปิ้ง
จริงๆร้องหมดไปแล้วแหละเหลือศูนย์เพลงแล้วแต่ไมค์มันยังใช้ได้ก็เลยจะมาร้อง สดๆอะเข้าใจป่ะแบบสดๆอะอะไรอย่างเงี้ย
สดสดอะโอเคปะ
โอเค มาฟังกันดีกว่า เพลงอะไรนะ เพลงอะไรอะเพลงอะไร
ไม่รู้ว่า
จุดเริ่มต้น
เอาจุดจบ
โอเค จุดเริ่มต้นของจุดจบของดานเดอะฟิน
Yeah เริ่มต้นอยู่นะ
เหลือเวลาอยู่อีกไม่นานแล้วใช่ไหม เหลือเวลาอยู่เคียงข้างกันสั้นลงทุกที เฝ้าดูความรักเริ่มจางหายสุดมือจะคว้าคืนมาอย่างเดิมไม่เห็นจะมีทางไหนจะได้หวังเหลือเพียงไม่นาน มาอาศัยไมค์เขาร้องอ่ะ โอเคปะเออ เดี๋ยวมาร้องต่อ
คิก
ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย